สวัสดีค่ะทุกคนกับช่อง Make MYDIEW วันนี้จะชาติที่เคยหนุ่ม INTO one เธอ คลิปที่จะ reaction วันนี้เป็นคลิปเบื้องหลังความน่ารักความสดใสของน้อง INTO one เนี่ยเธอ แต่จะเป็นคลิปเบื้องหลังอะไรนั้น เรามาดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าเธอ มาดูดีกว่าค่ะ อ่า เป็นคลิปเบื้องหลังถ่าย MV เพลงนี้นี่เอง จะบอกว่าตอนที่ปล่อยเพลงนี้มาชอบมาก เนี่ยเมื่อกี้เขียนวันที่อยู่วันที่ สิบสามถึงสิบสี่ ใช่ไหม เซตนี้หล่อมาก ชุดทหารเรือคือดีมากอุ้ยน้องนายน่ารักเฮ้ยลินโม่ พี่ป๋อหล่อ โอ้ยลูกแพทริกหล่อมาก อุ้ยเอเคดี อ๋อ เป็นซีนนี้เหรอ ตอนแรกนึกนึกว่าจะถ่ายแต่ซีนโปรโมท โอ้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 ยโทน้องนาย
风暴形容的是 INTO one 这一股
พี่ป๋อดี
十一人凝聚成一股新的国际男团的力量。然后在这个风
อืม นี่ซีนนี้คือดีมาก
风暴里面有很多的挑战，很多的困难，很多的呃混乱。
ดีมากพักช็อตนี้อู้แพทริกดีมาก
M V 它是以一个瞬间转换到另外一个空间的一个形式，
ชอบความเป็นสายฟ้าตอนฉาก ซีจีด้านหลังนะ โอ้หนูอีดี
然后来到这个空间之后，你需要不断的去遇到危险，找到出口。
หนูอีดีมาก อ่ะฮะ
M V 有一个独特的故事线，它类似于是有一个
เอเคดีมาก ตอนนี้ก็เลยคิดว่าจะโฟกัสสับข้างล่างหรือจะโฟกัสหน้าน้อง
呃穿插于梦境和几个不同的现实
งั้นขอโฟกัสหน้าน้องก่อนแล้วกัน
时空的我们，
เดี๋ยวซับข้างล่างเดี๋ยวค่อยไปอ่านดูย้อนหลังได้
然后在同一首歌里面去穿插一样的感觉。
ขอโฟกัสความดีงามของน้องก่อน
比如说我们有船，我们有梦醒，然后我们有在火车上有各种各样的场景。
อุ้ยอุ้ยดี อ๋อ ซี จี เยอะเหมือนกันนะเนี่ย แต่เขาวงกตก็มีจริงๆด้วย SANTA ดี เห็นโมดี โอ้ อ๋อ เป็นน้ำหยด โอ้โห นึกว่าเป็นเอฟเฟกต์ตอนแรก อุ้ยเจียดีมากเลย อืม อือหือกราบความสั่นดั้งของแพทริกคือสั่นดั้งก็หล่อแล้วอะ
现在我们在火车的里面，
อืมอืม
然后
SANTA น่ารักอะ
看起来火车
โอ้
转，但是拍摄的时候我们转。
อืม
我觉得
โอ้
我来上幼儿园。
ตอนแรกคิดว่าเป็นแบบ โอ้ คิดว่าตอนแรกคิดว่าเป็นกล้องที่ติดกับตัวแล้วแบบน้องโยกโยกอย่างเงี้ย
他跟我一会儿
หรือว่าที่จะเป็นทางกล้องถ่ายเองโห
我已经拆掉了。
เป็นพื้นอย่างนี้เลยอะโยกโยกโอ้ยหนูลูกน่ารักมาก อุ้ย มันเปียกใช่ไหมลูก อ้าน้องนาย โอ้ ไททานิกมาลูก
在一个船船舱里面睡觉，然后
อุ้ยเธอซีนนี้น่ารักอ่ะ ชอบมันเป็นเตียงน้ำน้ำเป็นฝันฝันอ่ะ
突然醒来之后，发现船舱进水，
อืม
之后我们
วิ่งลำบากมากเธอ
我们准备逃。
โอ้ยเอ็นดู
好，停。
所以我现在去看了出来的时间，
โอ้ยแต่เซตฉากนี้คือแบบยากนะเธอเซตทั้งแบบ
就有了这个。说我们做我们的作业了，
เหมือนอยู่อุ้ยตายตายตายน้องแพทริกดีมาก
我们起床的时候，然后我们要走，细节。
acting เป็นเลิศ
这个是第一次拍 M V 在水里面，但是我觉得，啊、呃，就是又难，但是又很有趣的。
มา น้องนายน่ารักนะ อือฮึ
大家就是都是鞋里面带着两斤重的水在录这个。
อ่ะ โอ้ my god โอ้ my god เคอร์หล่อมาก
来来来来来来，
อะไรอ่ะ น้ำเข้าเท้า อ๋อ
我也
โอ้ยตายตาย
在喝姜茶，
อือหือ
非常好喝。我喝的时候，我想到妈妈。
อ๋อโอ้ยลูกหนูน้อยโบน่ารัก
这里呢也是新开发的一个热汤，就是目前为止还在内测阶段。
ต้องหนาวมากอะเธอ อือหือ
因为今天你也看到这个泉眼刚爆开嘛，刚刚放出一些带有硫磺味的水，我刚刚下去捞了一下，没有鱼，挺安全的。大家下去就像下饺子一样的，一开始都很害怕，但现在都适应了那种感觉。
อ๋อเป็นฉากเปิดตัวไงฉากเปิดตัวนี้ อือหือ โอ้ยเหลียวอีลูกทุ่มทุนเวอร์ เปียกไปหมด
<laughs> 在说什么？
เธอฉันว่าเบื้องหลังคือต้องหนาวมากอะ เก็ตไหม พอเห็นแบบซีนท่อนเนี่ยรู้สึกแบบมืออุ้ยตายตายตาย มือคืออยู่ไม่สุขอะเธอ
这首歌的编舞是一项，我想歌的，我想舞蹈的视频。这个编舞是非常难。
อืม อือหือ อือหือ
我们跳舞很难，因为那个水很深，
ใช่เวทีชาคือจริงท่าเต้นเพลงนี้คือแบบ
但是我觉得在M V 里面，在镜头里面很好看的。
ทุกจังหวะ คือเต้นหมดเลย จริงลูกดูแฟนตาสติกแน่บอกเลยแม่ชอบ
因为我们有十一个成员，走位很频繁，
อือหือ
很复杂。这支舞比较比较难，然后我学习的时间也比较短。第一天下来之后又加练一点时间，就还好，还是能跟上。
ใช่ ยากจริง อืม อืม ชอบซีนนี้สุดแล้วอะแต่ซีนอื่นก็ดีนะ แต่ซีนนี้มันดูแบบ มันสวยอะคอมแบบ compose มันได้อะ
我们在跳舞，但其实我们是在放脚。
โอ้โอ้ยหนาวหนาวลูกสงสาร โอ้ยมิกะดี
因为这个真的快，所以真的难。
อือหือ
我喜欢，我喜欢这个。
อ่า นี่ก็ดีมาก โอ้ย step step ดีมากโอ้ย step step oh my god ดี บอกไงว่าท่าเต้นเพลงเนี้ยยากจริงเธอดูดิ step แต่ละจังหวะ ชุดแพทริกก็คือแบบ
如果大家可以剪辑
น่ารักอ่ะ อยากผูกโบตรงนี้เป็นโบอีกอ่ะ
非常帅，呃，我也期待。
เตอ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 โอ้เหนื่อยใช่ไหมคะ
太热了。
ตกลงร้อนเหรอนึกว่าจะหนาวซะอีก แต่ไฟเยอะขนาดอู้
太热了。
อู้ คือดีมาก ลมพัดเมื่อกี้คือแบบดีมาก โอ้ my god เธอคิดดูดิ ท่าเต้นก็เยอะแล้วแบบพื้นก็เป็นหนามๆอ่ะมันเต้นยากมากเลยนะ
风暴眼就是风暴的中心。
แบบต้องระวังลื่นอีกอ่ะ
其实风暴的中心风力是较弱的，较安静的，
อ้าวหนูเจียลูก
而风暴的外围是杀伤力是最大的。
ไม่เห็นหน้าเลยเมื่อกี้อืม
所以说，我们觉得我们就是能给这个世界带来很大的威力，但是我们自己却很很安静，就是一种算是反差吧，我觉得。
อือฮึ จริงลูก
无论面对外界怎样的风暴，我们都是很淡定，然后站在
เธอหล่อมากอ่ะ
风暴的中心，也有胆量去跳舞，就是
อือฮึ
很从容，就是去表达我们十一个人的一种态度。
在这个风暴眼当中的，但是周围都是很大的危险、很大的挑战和困难。
โอ้ยตายแล้วลุคนี้หลิวอี้คือแบบ หวานละลายหวานละลายโอ้ยตาย
我们需要在这么多
ดูปากสิ
危险当中找到自己最舒适的和最能展现自己
ปากน้องน่ารักมาก โอ้ my god
呃能力的一个区域。
Get up ชอบท่ามือเนี่ย โอ้ยน้องนาย โอ้เลิศ ใช่ไหมคะ Get up ผมฉันก็ปัดหน้าเลยจ้ะ ดีดี โอ้ โอ้ โอ้คือลูก น่ารักมากน่ารักโอ้ยแค่น่ารัก Oh my god อันนี้อ่านไม่ออก อ่า เป็นเบื้องหลัง stage Into the Fire นะ ชอบเพลงนี้เหมือนกัน เพลงนี้คือเป็นเพลงแรกที่มีน้องขอมาแล้วเราดูก็คือแบบชอบมาก อ๋อวันที่สิบห้าสิบหกนี่ไง
哎，可不可以 放一下音乐啊，老师？我们稍微走一走路线。
Get on the stage โอ้ยเอเคดี อ่าซ้อมซ้อมซ้อมหน่อยลูก เอ็นดูพี่มิกะดี มามามาลูก เตอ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  เตอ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 ชอบชอบ ให้เธอฟูซาโอ้ นายหล่อมากลูก คือดอกท่าเต้นเพลงเนี้ยเปิดตัวมาคือแบบหล่อเท่มาก แต่ท่อนเนี้ยโอ้โอ้โอ้เป็นอะไรที่แบบหลอนหู นี่คือหน้าฉันน่ะอยากจะเธอโอ้ my god โอ้ my god เอเคลูกใจเย็นโอ้ยน้องนาย โอ้ยหลิวอี้เอ็นดู เอ็นดูความเหงื่อแบบโหร้อนจริงอ่ะ อืม อ๋อมีการบอกเพื่อนอืมโอ้โอ้ อืม ปากแห้งมากตอนนี้เธอ เจอเจอเจอ เจออ้าวอ้าวอย่าเพิ่งเบาเสียงสิ เจอเจอ อ๋อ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  เจอเจอ อืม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  อ๋อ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 เป็นโซฟา อืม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  เออเออเออชอบท่อนฮุกนี้คือดี ตบมือรอเลย งานเสื้อกล้ามตกใจเบาๆ ใจสั่นนะเอาดีๆ โอ้ยหล่อเปิดมาก็หล่อ เออเออ เออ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  อืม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  อืมอืมอืม โอ้ยชอบ อ่ะฮะ เย้ โอ้ยซีนนี้สวยมาก บอกเลยซีนนี้เป็น pack shot ที่ดีงามมาก ทุกคนแล้วก็จบแล้วกับการ reaction เบื้องหลังสุดแสนน่าประทับใจของน้อง INTO1 บอกเลยว่าน่ารักมากๆเลยเธอเพราะฉะนั้นก็ถ้าใครเป็นแฟนคลับน้อง INTO1 ได้ดูคลิปนี้ไปคงจะยิ้มแย้มกันแน่ๆเลยเพราะว่าขนาดเราได้ดูก็รู้สึกว่าเป็นเบื้องหลังที่มีความน่ารักมากๆและซีนตั้งแต่ MV แล้วก็บวกกับที่เป็นเบื้องหลัง stage นั้นบอกเลยว่าน้องๆแต่ละคนมีความพยายามมากในสตูดิโอเห็นปะมีทั้งฉากน้ำฉากอะไรอย่างเงี้ยมีความแบบลำบงลำบากแต่น้องสามารถเต้นออกมาได้ดีงามทุกท่าทางและเพลง The Storm Center บอกเลยว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่ท่าเต้นคือแบบเยอะมากแต่ละ step คือมันยากจริงนะและน้องๆทั้งเจ็ดคนสามารถเต้นออกมาได้พร้อมเพรียงกันและดีงามขนาดนี้เพราะฉะนั้นก็ฝากน้อง INTO1 ด้วยแล้วถ้าใครอยากจะเมาท์มอยอะไรเกี่ยวกับ INTO1 หรืออะไรยังไงก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยจะไปอ่านทุกคนแน่นอนเธอสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากที่ตามชมช่องเราแล้วถ้าใครชอบคลิปเราก็ฝากกดไลค์กด subscribe ช่องเราเธอสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนอีกรอบนึงค่ะบ๊ายบายค่ะและถ้า INTO1 มีคลิปอะไรใหม่ๆก็จะไป reaction ทุกคนดูแน่นอนเธอบ๊ายบายอีกรอบนึงค่ะ